สวัสดีครับเด็กๆสำหรับจำนวนเต็มตอนที่ 3 ใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Avenger Team เข้ามาช่วยในการคำนวณการบวกการลบจำนวนเต็มกัน อ้าวเดี๋ยวทำยังไงลองติดตามชมได้เลยครับ
โอเคครับมาถึงในตอนที่3นะครับสำหรับตอนนี้จะพูดถึง การบวกการลบจำนวนเต็มนะครับการบวกการลบจำนวนเต็มเนี่ยก็จะมีขั้นตอนอยู่2ขั้นนะครับที่ต้องทำนะขั้นแรกคือการยุบ เครื่องหมายถ้ามันมีเครื่องหมายที่ชนกันนะครับให้ยุบเหลือเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียวนะครับโดยเครื่องหมายที่มันจะชนกันเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2กรณีครับคือกรณีที่เครื่องหมายเหมือนกันให้มันเป็นบวกนะเครื่องหมายเหมือนกันคือยังไงคือลบเจอกับลบครับนี่ลบเจอกับลบได้บวกปั๊บนะครับแล้วก็เครื่องหมายต่างกันครับเครื่องหมายต่างกันก็จะมีเพียงอีกหนึ่งกรณีคือบวกเจอกับลบครับถ้าบวกเจอลบปุ๊บได้ลบเลย นะครับโอเคอันนี้เราก็จะยุบเครื่องหมายที่มันชนกันที่มันไม่มีตัวเลขขั้นนะครับให้เหลือเครื่องหมายเดียวก่อนนะเดี๋ยวไปเจอโจทย์แล้วจะเข้าใจมากขึ้นนะครับต่อไปในแบบที่2ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2เขาบอกว่าให้นำมาแยกพวกถ้าพวกเดียวให้รวมกัน นะแต่ถ้าต่างพวกกันให้เอามาสู้กันให้เอามาลบกันนะครับฝ่ายใดเหลือมากกว่าชนะ นะพวกเดียวกันตอนนี้เดี๋ยวเราจะแยกฝั่ง Avenger Team เป็นพวกบวก แยกธานอสเป็นพวกลบนะครับถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันนะกองกำลังฝั่งเดียวกันให้มาเอามารวมกันก่อนแล้ว2ฝั่งพอเอามารวมกันเสร็จปุ๊บ2ฝั่งเนี่ยถ้ามันไอ้นี้กันปุ๊บต่างฝ่ายกันให้มาสู้กันให้มาลบกันนะครับใครที่เหลือมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันดีกว่าเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอยกโจทย์ข้อแรกเป็นข้อที่5นะน้องๆลองดูในชีตได้เลยข้อ5โจทย์เขาบอกว่าเอา42บวกด้วยลบ76การบวกด้วยลบนี่ตรงนี้แหละเนี่ยบวกด้วยลบตรงนี้แหละที่เรียกว่าเครื่องหมายที่มันชนกัน นะครับงั้นที่1นะครับงั้นเจอเครื่องหมายชนกันทำไงให้ยุบเหลือเครื่องหมายเดียว นะยุบเหลือเครื่องหมายเดียวโดยอันนี้บวกเจอลบครับงั้นบวกเจอลบคือเหมือนกันหรือต่างกันครับคือต่างกันเนาะถ้าต่างกันได้เป็นลบงั้นก็จะได้กลายเป็น42แล้วลบด้วย76โอเคไหมนะครับอันนี้ก็คือขั้นที่1เรายุบเครื่องหมายที่มันชนกันให้เหลือเครื่องหมายเดียวบวกเจอลบได้ลบนะครับเพราะเป็นเครื่องหมายที่ต่างกันนะครับ ขั้นตอนที่2ให้นำมาแยกพวกนำมาแยกพวกเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ เดี๋ยวครูต้นจะเขียนเป็นเหมือนไม้กางเขนแบบนี้นะครับแยกฝั่งหนึ่งเป็นพวกบวก นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นพวกบวกเขียนบวกไว้ตรงนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นพวกลบ พวกบวกให้นึกถึงว่าเหมือนมันเป็น Avenger Team นี่ เหมือนเป็น Avenger Team เลยนี่เอา Avenger ใส่ไว้ฝั่งนี้ เหมือน Avenger Team เนี่ยเป็นพวกฝั่งธรรมะ เลยให้เป็นพวกบวกไปนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นธานอส ธานอสเนี่ยเหมือนเป็นฝ่ายของอธรรมให้อยู่ฝั่งลบไป โอเค ทีนี้เรามาดูตัวเลขแต่ละตัวว่ามันจะเป็นกองกำลังของฝ่ายใด เริ่มจากเลข 42 42 เนี่ยข้างหน้าดูข้างหน้านะ เวลาดูค่าดูข้างหน้า ข้างหน้ามันไม่ติดเครื่องหมายลบ งั้นแสดงว่า 42 เนี่ยเป็นพวกบวก พวกบวกคืออยู่ฝั่งไหนครับ อยู่ฝั่ง Avenger โอเค 42 เลยอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ต่อไปล่ะ 76 76 เป็นพวกลบ พวกลบก็เลยอยู่ฝั่งของธานอส แสดงว่าธานอสมีกองกำลังถึง 76 ตัว โอเค อ่ะ ขั้นที่ 2 เราแยกฝั่งเรียบร้อยแล้ว พอแยกพวกเสร็จปุ๊บเขาบอกให้พวกเดียวรวมกัน แต่ถ้าต่างพวกลบกัน ไอ้เจ้า 42 อยู่ฝั่งอเวนเจอร์กับ 76 อยู่ฝั่งธานอส มันพวกเดียวกันหรือต่างพวกกันครับ ต่างพวกกัน ให้นำมาลบกัน งั้นเราต้องเอา 42 ลบกับ 76 นะครับ เอาตัวเลขมากตั้งง่ายๆนะครับ เอา 76 ตั้ง แล้วลบด้วย 42 ลบกัน 6 ลบ 2 เหลือ 4 7 ลบ 4 เหลือ 3 นะครับ ถ้าเอา 76 ตั้งลบ 42 เนี่ยมันได้ 34 แต่ขั้นสุดท้ายก็บอกว่าใครเหลือมากกว่าชนะ ซึ่งฝั่งกองกำลังของฝั่งไหนมากกว่าครับ ฝั่งธานอสเนาะ ฝั่งธานอสมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบเลยต้องติดลบ เพราะฝั่งธานอสมันอยู่ในฝั่งลบนะครับ งั้นคำตอบเลยเท่ากับลบ 34 โอเค อันนี้คือข้อที่ตัวอย่างข้อที่ 5 นะ ข้อที่ 5 นะครับ อันนี้ทำไม่ได้ทำตั้งแต่ข้อที่ 1 นะ อันนี้ทำข้อ 5 ก่อนเลย โอเค อันนี้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ขอเป็นตัวอย่างข้อที่ 6 ครับ มาที่ข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 ข้อนี้มันมีเครื่องหมายชนเครื่องหมายซ้อนกันอยู่ที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ บวกเจอกับลบตรงนี้นะครับงั้นต้องทำที่นี่ก่อนก็คือยุบเครื่องหมายก่อนนะครับ งั้นข้อที่ 6 เราก็จะได้เป็นลบ60 บวก 94 แล้วก็ลบด้วย 34 นะครับ โอเค เราก็มาแยกพวกเหมือนเดิมครับเขียนไม้กางเขนแยกฝั่งบวกฝั่งลบนะครับ ฝั่งบวกก็เมื่อกี้นี้ก็คือคิดว่าเป็นเหมือนฝั่งอเวนเจอร์เนาะ ฝั่งลบก็เป็นฝั่งธานอสนะครับ 60 อยู่หลังเครื่องหมายลบก็คือ 60 อยู่ฝั่งลบนะครับ อยู่ฝั่งธานอสนะ 94 94 อยู่ฝั่งบวกอยู่หลังเครื่องหมายบวกก็ฝั่ง Avenger 34 อยู่หลังเครื่องหมายลบก็อยู่ฝั่งธานอสนะครับโอเคตอนนี้ฝั่งธานอสฝั่งลบเนี่ยมันเสมือนว่ามี2กองกำลังกองกำลังแรกมี60ตัวกองกำลังที่2มี34ตัว ฝั่งเดียวกันพวกเดียวกันให้เอามารวมกันก่อนครับ60รวมกับ34ได้เป็น94พอดีเลย นะครับได้เป็น94นะทีนี้อ่ะ มันต่างพวกกันและมันต้องเอามาสู้กันนะครับฝั่งธานอสมี94ตัวฝั่งอเวนเจอร์มีอีก94ตัวนะครับซึ่งมันเท่ากันเลยกองกำลังเท่ากันงี้สู้กันปุ๊บได้เท่าไหร่ครับ คำตอบคือ0เพราะสู้กันปุ๊บหักล้างกันพอดีนะครับโอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างในข้อที่6เดี๋ยวข้อ1 2 3 4แล้วก็7 8 9 10ให้นักเรียนลองทำเองน้องๆลองทำเองดูนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเฉลยกันต่อกันเลยอีก8ข้อที่เหลือนะครับอย่างรวดเร็วเนาะข้อ1มีเครื่องหมายที่ชนกันคือบวกกับลบตรงนี้นะครับยุบเครื่องหมายก่อนก็จะกลายเป็นลบ15บวกเจอลบได้ลบ21นะครับอันนี้มันเป็นพวกลบทั้งคู่ ถ้าคล่องแล้วไม่ต้องไปเข้าไอ้เจ้าตาราง แยกซ้ายขวาก็ได้นะครับถ้าเป็นลบทั้งคู่คือพวกเดียวกันพวกธานอสเหมือนกันก็เอามารวมกันเลยก็คือจะได้คำตอบคือ ลบ36นั่นเอง นะครับเป็นพวกลบนะเพราะมันลบทั้งคู่เลยนะครับ ต่อไปข้อที่2ข้อ2ลบ248บวกด้วยลบ403บวกเจอลบก็ได้ลบเหมือนเดิมก็เป็นลบ248ลบ403ลบทั้งคู่ลบทั้งคู่ก็เป็นพวกธานอสเหมือนกันก็คำตอบเลยได้ลบ651นะครับ โอเค นะได้คำตอบข้อที่2ตามนี้นะครับ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3เริ่มจะมี3จำนวนเนาะ โอเคมันมีเครื่องหมายที่ชนกันอยู่2ที่เลยข้อนี้มีบวกชนกับลบบวกชนกับลบนะครับบวกชนกับลบได้ลบก็กลายเป็นลบ49ลบ38ลบ73โอ้ทุกตัวติดลบหมดนะครับติดลบหมดก็คือเป็นพวกเดียวกันของธานอสหมดเลย นะเอาตัวเลขมารวมกันให้หมดนะครับ9บวก8ได้17 17บวก3ได้20ใส่0ทด2 4บวก3ได้7 7บวก7เป็น14ทดอีก2เป็น16นะครับแล้วก็ติดลบนั่นเองเพราะว่ามันเป็นกองกำลังของธานอสนะ ต่อไปข้อที่4ลบ9บวก7อันนี้ไม่มีเครื่องหมายชนไม่มีเครื่องหมายซ้อนนะครับถ้าแยกฝั่งถ้าใครไม่คล่องก็ไปเข้าตารางนี้เนาะพวกลบพวกบวก9อยู่ฝั่งลบ7อยู่ฝั่งบวกใครชนะธานอสชนะอีกแล้วธานอสมีกองกำลังอยู่9ตัวแต่เวนเจอร์มีแค่7ตัวงั้นธานอสชนะก็ตอบลบ2ครับเพราะ9ลบ7ได้2นะฝั่งธานอสชนะเลยติดลบข้อ5ข้อ6เฉลยไปแล้วนะครับ ไปข้อที่ 7 เนาะข้อ 7 316 บวกด้วยลบ274 แล้วก็บวก 41 มีเครื่องหมายชนกันอยู่ 1 ที่คือตรงนี้ นะครับ ก็จะได้เป็น 316 บวกเจอลบได้ลบ274 แล้วก็บวก 41 นะครับ แยกฝั่งหน่อยแยกฝั่งหน่อยอันนี้มันเริ่มมีหลายตัวฝั่งบวกฝั่งลบ316 ไม่ติดลบอยู่ฝั่งบวก 274 ข้างหน้ามันติดลบก็อยู่ฝั่งธานอส 41 อยู่ฝั่งบวกก็ฝั่งอเวนเจอร์โอเคเอาฝั่งอเวนเจอร์มารวมกันก่อนครับ2กองกำลังนี้รวมกันแล้วได้357โอเคทีนี้เราก็เอากองกำลังอเวนเจอร์ไปสู้กับกองกำลังของธานอสนะครับเมื่อสู้กันเสร็จสับปุ๊บจะได้คำตอบคือ7ลบ4ได้3 5ลบ7ไม่ได้ยืมเป็น15 15ลบ7เหลือ8นะครับคำตอบคือ83โดยที่ฝั่งอเวนเจอร์เป็นผู้ชนะนะครับ ฝั่งบวกนั่นเองก็เลยมีค่าเป็นบวกเนาะข้อ8 52ลบ67นะ ถ้าใครคำนวณได้แล้วปุ๊บก็อันนี้กองกำลังของธานอสอ่ะเยอะกว่านะครับเยอะกว่าอยู่กี่ตัวล่ะเยอะกว่าอยู่15ตัวก็คำตอบคือลบ15นั่นเอง นะครับ ข้อ9ข้อ10อีก2ข้อ ข้อ9มีเครื่องหมายชนกันอยู่1ที่คือลบเจอลบอันนี้เราเพิ่งเจอลบเจอลบที่แรกเลยนะครับก็จะได้ยุบเครื่องหมายกลายเป็นลบ93ลบเจอลบได้บวก21นั่นเองนะครับจะเหมือนว่ามีธานอสอยู่93ตัว กับมีของพวกอเวนเจอร์อยู่21ตัวนะครับก็จะได้คำตอบคือฝั่งลบชนะแน่ๆแหละนะแล้ว9ลบ93ลบ21จะได้72อันข้อที่9ตอบลบ72นะครับและข้อสุดท้ายข้อที่10เครื่องหมายที่ชนกันเอามายุบรวมกันก็กลายเป็น682ลบเจอลบได้บวก545แล้วก็ลบ46นะครับ ข้อนี้สามารถจะคิดจากหน้าไปหลังตามปกติเลยก็ได้ นะครับก็คือไอ้2ตัวข้างหน้าเนี่ยมันเป็นพวกของเวนเจอร์ทั้งคู่เป็นพวกบวกนะครับเอามารวมกันก่อนก็ได้รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย5บวก2ได้7 4บวก8ได้12 6บวก5ได้11ทดอีก1เป็น12นะครับตัวหน้าได้1227แล้วลบ46นะครับคำตอบจะคือ7ลบ6ได้1 2ลบ4ต้องไปยืมเป็น12ลบ4เหลือ8อันนี้ก็เป็น11คำตอบคือ1181นั่นเองไม่ติดลบเพราะว่าพวกอเวนเจอร์มันมากกว่า
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในตอนของการบวกการลบจำนวนเต็มในตอนนี้ก็มีการใช้ Avenger Team นะเข้ามาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องนี้นะครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ